เอาละครับเวลาของเราหมดแล้วนะครับในค่ำคืนนี้ห้ามพลาดเป็นอันเด็ดขาดนะครับกับ Academy Fantasia ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับเดี๋ยว insert แฟนคลับนิดนึงนะครับกรี๊ดนะครับแล้วก็ น้องๆเลิฟมั่นคงครับเชิญเลยครับ เดี๋ยว น้องๆนั่งก่อนครับนั่งก่อนนิดนึงนั่งก่อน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 ครับนั่งก่อนพี่หนุ่มด้วยครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดเดียวครับ ถ่ายรูป PR หน่อยครับแป๊บนึงครับ เลิฟมั่นคง ขอไฟด้วยครับ ขอไฟหน่อยครับ ขอถ่ายรูปหน่อยพี่ อะไร ถ่ายรูปด้วยครับมาขอไฟหน่อยครับขอไฟตรงเวทีหน่อยครับ ขึ้นไฟให้หน่อย ขอบคุณครับนั่งเลย โอเคจ้ะ ถ่ายรูปหน่อยเร็ว เอาเร็วครับมา เดี๋ยวน้องๆมาซ้อมโชว์นิดนึงครับโชว์ของ ได้ครับเดี๋ยว ถ่ายรูปกับของคู่เลย โชว์สิ
น้องๆมองกล้องด้วยนะครับ
ยอดกัน
อ่ะตรงนี้โยกด้วยนะตรงนี้โยกด้วยอ่ะเห็นเราด้วยโยกซ้ายขวาเหมือนจังหวะตามเพลงอะค่ะโอเค โอเค โอเคเนาะ โอเคเสร็จค่ะขอบคุณค่ะ
เลนส์ซูมนี่กระแทกหน้าแล้วนะครับพี่
อ่ะเดี๋ยวรักมั่นคงเชิญครับมาขอเชิญพี่ทันด้วยครับ ขอไมค์ด้วยครับมา เราซิงค์นะครับเดี๋ยวฝากอัดด้วยครับเทคนิคเสียงเดี๋ยวขออยู่ก่อนนะครับ พักก่อนนะ ออกมาเลยนะเพราะไม่ต้องเห็นต้องโชว์ไม่เป็นไร
ครับ
ฮัลโหลอ่ะ รบกวนแฟนคลับรอข้างนอกนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเบรกเทป2กันต่อนะครับตอนนี้รบกวนออกก่อนนะครับขอบคุณครับ ขอไมค์หน่อยครับขอไมค์บันทึกเสียงหน่อยครับมา
ฮัลโหล อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราทำการบันทึกเทปเสร็จแล้วหนึ่งเทปนะคะนะ
ซ้อมเลยมั้ยมา
เดี๋ยวรบกวนพี่ๆไปพักด้านนอกก่อนนะคะนะไปทานน้องทานน้ำขออนุญาตพักทุกคนเลยนะคะ อุ๊ยโทษค่ะ นะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาอีกหนึ่งรอบนะคะ